โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กับ Avatar The Last AIRBENDER นะและสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับผมก็คือบรรดาตัวอักษรนะครับบรรดาตัวหนังสือบรรดาภาษาที่เขียนอยู่ใน Avatar The Last AIRBENDER นะครับผมเรามาดูกันว่าในแต่ละส่วนเนี่ยมีความน่าสนใจยังไงบ้างแล้วก็แปลว่าอะไรบ้างนั่นเองอันดับแรกครับผมต้องบอกก่อนว่าควรจะดูมาทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็จะได้จับได้ว่า moment ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะแล้วก็ตัวหนังสือตรงนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นนะผมเพราะฉะนั้นไปดูมาให้หมดก่อนนะครับโดยคลิปซีรีส์นี้นะครับผมผมจะทำไปทีละ book ก็แล้วกันเพราะว่ามันอาจจะเยอะมากๆนะครับแล้วก็คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปด้วยเอาละครับผมเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกัน ตัวหนังสือนะครับหรือตัวอักษรนะครับภาษาที่เขียนที่ปรากฏใน Avatar The Last AIRBENDER ทั้งหมดเนี่ยล้วนเป็นตัวอักษรจีนนะครับผมหรือตัวคันจิหรือว่าฮั่นจือนะครับทั้งสิ้นเลยภายในโลกอวตารนะครับผมทั้งสี่ประเทศทั่วโลกเนี่ยใช้รูปแบบเดียวกันนะครับเป็นหลักในชีวิตประจำวันเลยทั้งเพื่อการสื่อสารนะครับแล้วก็การประพันธ์งานต่างๆนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับยังมีบุคคลบางกลุ่มนะครับที่มองว่าการเขียนหนังสือเหล่านี้เนี่ยการคัดลายมือตัวหนังสือเหล่านี้เนี่ยเป็นศิลปะชนิดหนึ่งนะครับผมหรือก็คือ calligraphy นั่นเองสิ่งที่เรามักจะพบเห็นบ่อยๆนะครับในการเขียนก็คือการใช้พู่กันนะครับหมึกแล้วก็กระดาษ แต่อย่างไรก็ตามนะผมยังคงมีการแกะสลักลวดลายนะครับตัวอักษรบ้างไม่ว่าจะเป็นตามสถานที่ต่างๆนะครับบนอุปกรณ์หรือบนวัตถุต่างๆนะครับก็ยังคงมีให้เห็นอยู่เนืองๆเช่นกันรูปแบบส่วนใหญ่นะผมคือเขียนจากบนลงล่างนะครับจากขวาไปซ้ายนะซึ่งเป็นการเขียนในรูปแบบจีนโบราณนั่นเองแต่ทางนี้นะครับก็ยังคงมีการเขียนรูปแบบอื่นปรากฏด้วยเช่นกันนะครับผมทั่วๆไปสำหรับความหมายของแต่ละตัวอักษรนะครับแล้วก็คำอ่านเนี่ยผมขอเว้นเอาไว้ก็แล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้จบจีนมานะครับอาจจะอ่านไม่ถูกแล้วก็ตัวอักษรไหนนะผมที่ผมสามารถให้ข้อมูลเสริมได้เนี่ยก็จะเสริมให้นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะนำตัวอักษรที่ปรากฏในเรื่องทั้งหมดนะครับผมมาแปลให้ฟังกันตั้งแต่เริ่มเลยใครที่รู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่านี่คือการแปลจากตัวผมเท่านั้นนะใครที่แปลไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันก็แล้วกันโอเคเรามาเริ่มกันเลยเอาตั้งแต่ intro เลยนะครับเปิดด้วยการสาธิต bending ทั้งสี่ธาตุนะครับตามลำดับซึ่งมีตัวหนังสือกำกับลักษณะเฉพาะเนี่ยของแต่ละธาตุเอาไว้ด้านหลังด้วยอันดับแรกครับผมด้านหลังพักคูนะครับเขียนเอาไว้เป็นตัวน้ำบวกกับความดีนะครับความมีเมตตารวมกันก็จะแปลประมาณว่าเมตตาวารีอะไรประมาณนั้นนะครับผมต่อมานะครับผมด้านหลังของซัดนะครับเขียนเป็นตัวดินบวกกับความแข็งแกร่งนะครับผมแข็งแรงรวมเป็นปฐพีทนทาน ต่อมานะครับหลังอสุล่ามีตัวไฟกับดุดันนะครับรวมกันเป็นน่าจะประมาณว่าอัคคีโหมแล้วก็หลัง AIRBENDER คนนี้นะครับมีตัวอากาศบวกกับความสงบความสามัคคีหรือก็คือวายุสงบนั่นเองซึ่งแต่ละธาตุนะผมก็บ่งบอกลักษณะของธาตุตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับในฉากต่อมาครับผมเราจะเห็นได้ว่าด้านบนของแผนที่เนี่ยมีตัวหนังสือเขียนอยู่นะครับแล้วก็ด้านล่างด้วยเช่นกันด้านบนเนี่ยเขียนว่าพลังถูกแบ่งออกเป็นสี่และด้านล่างนะครับเขียนว่าหากแต่โลกนี้ถูกชี้นำด้วยหนึ่งเดียวหรือบุคคลคนเดียวนั่นเองจนตัดมาสุดท้ายครับผมบน LOGO ของเรื่องนะครับเขียนว่าสื่อกลางวิญญาณผู้สืบสานมาเกิดบนโลกหรือก็คืออวตารนั่นเองครับผม ต่อมาครับเราข้ามมาที่ตอนที่สี่เลยนะครับผมของ Book One นะครับ The Warriors of KYOSHI นะครับพัดที่รูปแกะสลักของ ไม่ไม่ใช่รูปนี้พัดที่รูปแกะสลักไม้ของอวตาร KYOSHI ถือนะครับผมปรากฏสองตัวอักษรด้วยกันคือตัวเคียวในภาษาญี่ปุ่นนะครับแปลว่าเมืองหลวงแล้วก็ตัวชินะครับที่แปลว่านักรบรวมกันก็คือชื่อนางนั่นเองครับผมตัว KYOSHI นะครับ ตัวเคียวตัวนี้นะผมยังปรากฏในชื่อเมืองโตเกียวหรือว่าเกียวโตด้วยนะครับทั้งสองเมืองเลยซึ่งเกียวโตเนี่ยก็เคยเป็นเมืองหลวงของญี่ปุ่นมาก่อนนั่นเองเราตัดข้ามมาเลยนะครับมาถึงตอนที่ชื่อว่า Winter Solstice Part วัน The Spirit World นะครับผมที่วงกลมบนพื้นอารามอัคคีบนเกาะจันเซียวเนี่ยปรากฏตัวอักษรนะครับเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆอันได้แก่อันแรกนะครับวสันตวิสุวัตนะครับวันที่กลางวันและกลางคืนเนี่ยยาวเท่ากันในช่วงฤดูใบไม้ผลิอันดับต่อมานะครับคือครีสมายันหรืออุตรายันนั่นเองนะครับผมคือวันที่กลางวันเนี่ยยาวที่สุดและกลางคืนสั้นที่สุดของปีนะครับต่อไปเป็นวันศาสตร์วิสุวัตนะครับหรือวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากันในฤดูใบไม้ร่วงและสุดท้ายครับผมวันเหมายันหรือว่าเหมันอายันนะครับกลางวันสั้นกลางคืนยาวที่สุดของปีซึ่งเป็นวันที่โรคูนะครับบอกให้แองเดินทางมาที่นี่เพื่อติดต่อกับเขานั่นเองวันเหล่านี้นะผมยังมีความสำคัญนะครับแตกต่างกันออกไปตามแต่ละประเทศนะครับผมแถบเอเชียตะวันออกในสมัยโบราณนะครับต่อมาครับผมเรามาถึงตอนที่ชื่อว่า The Water Bending Scroll นะครับเราจะมาดูในส่วนของตำราวิชาวารีนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าตำราวิชาวารีรูปแบบที่หนึ่งส่วนทางขวานะครับผมเขียนเอาไว้ว่ากระบวนท่าแส้วารีเดียวนะครับต่อมานะครับเราข้ามมาที่ The Blue Spirit นะครับผมมีใบประกาศจับของแองอยู่นั่นเองเขียนเอาไว้ซะยาวเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแปลว่าอะไรนะครับผม ประกาศจับอวตารผู้ต้องหาเป็นผู้รู้วิชาวายุสร้างพายุซัดและหลบเลี่ยงเยี่ยงสายลมเข้าจับกุมด้วยความระมัดระวังสูงสุดในนามแห่ง Fire Lord เราจะได้เห็นประกาศนี้อีกนะครับผมในตอนที่ชื่อว่า The Deserter นะครับในอนาคตร่วมกับประกาศใบอื่นๆด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันตอนต่อไปครับผม The Fortune Teller นะครับตรงที่ซอกาเตะหินไปโดนนะครับมันเขียนตัวฟุกุเอาไว้ด้วยในภาษาญี่ปุ่นนะครับอ่านว่าฟุกุนะอันนี้นะผมมีความหมายว่าโชคดีหรือมีสุขนะครับซึ่งมักจะพบเห็นตัวอักษรนี้เนี่ยได้ตามในวันตรุษจีนเลยไว้ตรุษจีนรอบหน้านะผมก็ลองสังเกตดูนะครับว่าจะมีตัวฟุกุนี้เนี่ยปรากฏเต็มไปหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบนโคมไฟบนซองอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัวฟุกุนี้นะครับผมยังปรากฏอยู่ในชื่อจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะผมหลายๆจังหวัดเลยอย่างเช่นฟุกุโอกะเป็นต้นนะครับ ตอนต่อไปครับผม Battle of the Water Tribe นะครับบนแผนที่ปรากฏสถานที่และตัวหนังสืออยู่มากมายเลยแต่ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยอ่านไม่ค่อยจะได้นะครับส่วนทางซ้ายบนนะครับเขียนสี่ตัวนี้เอาไว้ครับซึ่งต้องแยกออกก่อนนะครับตัวแรกครับผมคือตัวทะเลนะครับตัวที่สองคือตัวดวงจันทร์และสองตัวสุดท้ายนะผมมีความหมายว่าคุ้มครองปกป้องอวยพรนะครับถ้าจะให้แปลหยาบๆเลยก็ประมาณว่าขอพรจากสมุทรและจันทราคุ้มครองหรือปกป้องพวกเราประมาณนั้นนะครับ ส่วนตรงกลางในส่วนอ่าวนะผมมีคำว่าหัวหน้าอยู่นะครับในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงฮาโกดะนะครับผมหรือว่าหัวหน้าเผ่านั่นเองแล้วก็ยังมีคำว่านักรบอยู่ด้วยนะครับผมส่วนทางซ้ายล่างเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าภูเขาตะวันออก เรามาที่ตอนถัดไปนะครับ The Deserter เป็นตอนที่แองเนี่ยไปเจอกับจองจองนั่นเองนะครับผมเราจะเห็นโปสเตอร์โปรโมทเทศกาลอัคคีนะครับที่โปสเตอร์นี้เขียนไว้ว่าเฉลิมฉลองวันเทศกาลอัคคีเสมือนได้กลับประเทศเชิญลิ้มรสอาหารอัคคีดั้งเดิมนิทรรศการอัคคีมายากลโยนของปรมาจารย์อัคคีและละครหุ่น ก็ทุกอย่างก็ปรากฏในงานนะครับให้เราเห็น ต่อไปเป็นประกาศจับของจองจองนะครับเขียนไว้ว่าประกาศจับจองจองอดีตพลเรือเอกอัคคีอายุหกสิบปีผมขาวแลดูอ่อนแอแต่แท้แล้วชาญยุทธอัคคียิ่งจับกุมด้วยความระมัดระวัง ต่อไปครับผมข้างๆกันเลยครับประกาศจับของเชนั่นเอง อดีตผู้กองอัคคีขี้ขลาดหนีทัพและเป็นกบฏอายุสามสิบปีชำนาญวัตถุระเบิดจิตไม่ปกติจับด้วยความระมัดระวัง แหมใส่ไฟซะด้วย ต่อไปนะครับเป็นประกาศจับของ The Blue Spirit นั่นเอง ประกาศจับวิญญาณสีน้ำเงินผู้ชิงตัวอวตารสวมหน้ากากละครปฐพีสีน้ำเงินไม่ทราบตัวตนจริงมิใช่วิญญาณเยี่ยงชื่อหากพบตัวโปรดจับกุมโดยทันที จะสังเกตเห็นนะผมว่าด้านล่างของทุกอันเนี่ยมีตราประทับสีแดงอยู่นะครับเขียนเอาไว้ว่าตราประทับหลวงแห่ง Fire Lord โอไซนะครับหรือก็คือเป็นคำสั่งของโอไซโดยตรงนั่นเอง เราข้ามมาที่ตอนสุดท้ายเลยนะครับของ Book One นั่นก็คือตอนที่ชื่อว่า The Siege of the North Part ทู นั่นเอง ม้วนตำราที่เฉาพบจากหอสมุดหวังชีธงนะผมเป็นตัวอักษรจีนโบราณนะครับมีความหมายว่าวิญญาณจันทราและวิญญาณสมุทรและส่วนนี้นะผมก็แปลว่าเผ่าวารีเหนือนั่นเอง เท่านี้ก็เป็นอันจบส่วนของ Book One แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะลองบอกกันได้นะครับผมจะทำคลิปแปลแบบนี้นะครับผมไปจนถึงจบ comic เลยตัวหนังสืออะไรที่ปรากฏในเรื่องนะครับก็จะแปลมาทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีส่วนเสริมด้วยนิดหน่อยนะอาจจะเป็นพวกแบบจาก scrapbook อะไรเงี้ยยังไงก็รอชมกันก็แล้วกันครับช่อง DeftSheep เปิดให้สมัครสมาชิกกันแล้วนะผมสามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนกันแล้วก็ยังได้เข้า Discord มาพูดคุยกันด้วยนะครับได้รับรู้ข่าวสารก่อนใครมีสิทธิ์ร่วมเล่นเกมลุ้นรับรางวัลกันได้ด้วยนะครับผมยังไงตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ